สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลากหัวแบบ No Scope กันนะครับไม่ว่าจะเป็นปืน เอ เค สกา เอ็ม โฟร์ สามารถทำได้ทุกปืนเลยจะสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานยันขั้นเทพกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการยิงติดหนึ่งนัดสองนัดหรือจะติดทุกนัดเลยก็สามารถทำได้และขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสามารถฝึกคลิปนี้ได้สำเร็จเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะยิงยังไงก็เข้าหัวได้นะครับส่วนวิธีการสอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เราก็เล่นเกม Free Fire มานานแล้วนะแต่ยังไม่มีภาพวอลเปเปอร์มือถือเท่ๆใช้เลยไหนดูซิภาพนี้ไม่ชัดภาพนี้ไม่เต็มภาพนี้ก็ไม่สมส่วน
ลองใช้แอป Knock Lucky Wallpaper ดูสิ
นั่นเสียงใครน่ะแล้วแอป Knock Lucky อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันดีจริงหรอ
ผมจอห์นวิกลูกพ่อไงครับ แอป Knock Lucky Wallpaper
ไหนดูซิถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยวัดเลยนะเจ้าจอห์นวิกโอ้นี่มันความชัดระดับ เอช ดี สี่ เค เคนลี่น่ารักมากแล้วภาพก็ยังเต็มจอด้วยนะรองรับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อขนาดเครื่องของเราเก่าแล้วนะเนี่ยยังใช้ได้เลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ภาพเกม Free Fire ยังมีหมวดหมู่ให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ ประเภท หกแสน กว่ารูปโอ้นี่มันแอปในฝันชัด
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับพ่อ
ๆหายังมีอีกเหรอมีภาพเคลื่อนไหว สาม ดี ให้ใช้ด้วยนอกจากนี้ยังนำคลิปจาก TikTok ไอ จี อัลบั้มมือถือเนี่ยมาตั้งเป็นรูป wallpaper ได้ด้วยนะยังไม่หมดแค่นั้นนะเรายังสามารถเพิ่มรูปที่เราชอบลงไปใน playlist ได้และตั้งเวลาปรับเปลี่ยนรูปได้ด้วยเรียกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งรูปเคลลี่โมโคแคโรลีนในวันเดียวกันเลย Knock Lucky Wallpaper สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS วิธีดาวน์โหลดเข้าไปที่ Play Store พิมพ์ Knock Lucky Wallpaper กดดาวน์โหลดหรือลิงก์ใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะ
พ่อครับพ่อครับ แอปดีขนาดนี้เราต้องให้ห้าดาวแล้วนะ
นั่นสิจอห์นวิกลูกพ่อเอาไปเลยห้าดาววันนี้จอห์นวิกแนะนำแอปดีๆให้พ่อแบบนี้นอกจากจะไม่พาไปปล่อยวัดแล้วยังจะพาไปหาสาวๆแทนด้วยนะ
เย้ ไปกันเถอะ
ขั้นตอนที่หนึ่งให้เพื่อนๆกดเข้ามาในโหมดฟรีสไตล์จากนั้นทำการเลือกปืน เอส วี ดี นะครับเหตุผลที่ให้เลือกเล่น เอส วี ดี เป็นปืนกระบอกแรกเพราะว่าปืน เอส วี ดี เนี่ยเป็นปืนหนึ่งนัดแล้วก็ใช้แค่จังหวะเดียวในการลากนะครับเราจะได้รู้แรงของตัวเองนั้นว่าแรงของเราในการลากขึ้นหัวเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะทำการใส่ของแต่งให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่สนามรบกันของผมเนี่ยจะวางเป้าไว้เหนืออกตรงศัตรูนะครับส่วนใครถนัดแบบทางซ้ายทางขวาหรือว่าข้างล่างเท้าเนี่ยแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้ทำการกดยิงลากยิงลากแล้วเราลองมาสังเกตความแรงที่ตัวเองนั้นลากไปดูนะครับว่ามือของเรานั้นเวลากดยิงบวกลากเนี่ยใช้ความแรงประมาณเท่าไหร่นะครับให้เราลองลากให้ใกล้เคียงกับหัวมากที่สุดนะครับอาจจะยังไม่ต้องโดนหัวก็ได้นะให้มันใกล้เคียงมากที่สุดนะครับยิงลากยิงลากความแรงของเรานั้นประมาณไหนลองสังเกตกันดูด้วยนะครับจากนั้นพอเราคิดว่าเราจับความแรงของตัวเองได้แล้วแล้วเป้าเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆหัวนะครับให้เรานั้นลองออกมาตรงที่เก็บปืนก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดู pattern ของ เอส วี ดี ก่อนนะครับ เอส วี ดี นั้นเป็นปืนหนึ่งนัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแค่หนึ่ง pattern นะครับสมมติว่าให้เราลองวางเป้าไว้ที่อกสมมติว่าตรงนี้เป็นอกนะครับทุกคนแล้วก็ให้เราลองยิงบวกลาก ยิงบวกลากดูนะครับ ความแรงของเพื่อนๆที่กดยิงบวกลากเนี่ยคือความแรงที่ลองเข้าไปในทดสอบตะกี้นะครับ ให้มันใกล้เคียงกับหัวที่สุดเนี่ยความแรงประมาณเท่าไหร่นะครับของผมเนี่ยยิงบวกลากความแรงประมาณเท่านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเป้าของผมนั้นขึ้นเกือบถึงฟ้าเลยนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้สุดนะครับ ความแรงของผมนั้นประมาณเท่านั้นครับสำหรับการลาก เอส วี ดี ขึ้นหัวนะอ่ะอันนี้คือ pattern ของ เอส วี ดี นะครับยิงลากประมาณนี้หนึ่งจังหวะนะครับ ส่วน pattern ปืนอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในส่วนต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะให้เราลองฝึกขั้นตอนนี้สักหนึ่งนาทีก็ได้นะครับ ยิงบวกลาก ยิงบวกลากให้มันเป็น pattern เดียวกันตลอดนะครับ อันนี้คือแรงประมาณของผมนะครับ เข้าหัวก็คือประมาณนี้นะ พอเราฝึกขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ลองไปเข้าสู่สนามรบกันใหม่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆนั้นเข้ามาถึงก็ทำการกดยิงบวกลากใส่หัวศัตรูได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะว่าความแรงของเรานั้นเนี่ยต้องใช้ความสม่ำเสมอพอๆกันนะครับ สังเกตไหมครับว่าผมเนี่ยใช้ความแรงที่สม่ำเสมอเท่าๆกันตลอดเลย pattern ที่เคยสอนไปนะครับก่อนหน้านี้ยิงบวกลากให้ความแรงพอๆกันเท่าๆกันนะครับ ประมาณตรงไหนคือความแรงเท่าหัวเนี่ยเราก็ใช้ความแรงเท่านั้นเลยนะอ่ะลองสังเกตดูนะครับ ยิงบวกลากเป็นไงทุกคนคือแบบความแรงของผมเนี่ยจะเท่าๆกันตลอดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ากดยิงปุ๊บสะบัดแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ คือแบบขึ้นฟ้าไปเลยอ่ะอันนั้นผิดนะครับ อันนั้นผิดเนาะ ให้เราเนี่ยใช้ความแรงสม่ำเสมอนะครับ ยิงบวกลากความแรงเท่าไหนเท่านั้นนะครับ สม่ำเสมอนะครับ ถ้าสมมุติว่าศัตรูเนี่ยยืนนิ่งเนี่ยให้เรานั้นกดยิงบวกลากเป็นแนวตรงนะครับ แต่ว่าถ้าศัตรูเนี่ย นั่งไปทางซ้ายนิดนึงให้เรากดยิงลากเอียงซ้ายนิดนึงครับ ส่วนศัตรูนั่งไปทางขวาเนี่ยก็ให้เรานั้นกดยิงลากไปทางขวานิดนึงนะครับ ศัตรูวิ่งก็เช่นกันให้เรานั้นกดยิงบวกลากขวาเยอะนิดนึงนะครับ มากกว่านั่งธรรมดาเนาะ เวลาวิ่งเนี่ยมันจะเฉียงเยอะกว่านิดนึงนะครับ ให้เรายิงบวกลากขวาไปค่อนข้างเยอะกว่านั่งนิ่งๆไปทางขวานะครับ ประมาณนั้นนะ ส่วนใครที่ทำขั้นตอนนี้สำเร็จเนี่ยก็ไปฝึกขั้นตอนต่อไปกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังทำไม่สำเร็จเนี่ย จะไปดูขั้นตอนต่อไปก่อนเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอส วี ดี ที่ผมสอนตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่ทางผ่านนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะทำ เอส วี ดี ไม่ติดก็จริง แต่ขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันง่ายกว่า เอส วี ดี นะครับ อันนี้คือมาสอนให้ทุกคนนั้นเข้าใจหลักของ pattern กันก่อนเนาะ ความแรงสม่ำเสมอนะครับ เอส วี ดี เนี่ยถือว่าตอบโจทย์สุดละอ่ะส่วนใครที่ทำติดก็ไปขั้นตอนต่อไป ส่วนใครที่ทำไม่ติดเนี่ยอยากฝึกขั้นตอนต่อไปไม่อยากฝึก เอส วี ดี เนี่ยก็ไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับเราจะมาฝึก เอ็กซ์ เอ็ม แปด กันนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตอนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ดึงหัวง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วยิ่งบวก skin ของผมตอนนี้เนี่ยลั่นบวกสองเนี่ยรับรองว่ายิงขึ้นหัวง่ายมากๆนะครับ ส่วน pattern ของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ pattern ของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ยมันเป็นปืน auto ไม่ใช่ปืนนัดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการลากหัวเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่หนึ่งจังหวะนะครับ มาเดี๋ยวมาลองดู pattern กันนะทุกคน ให้เราวางเป้าไว้เหนืออกเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดยิงบวกลากลากลากขึ้นไปนะครับ สมมุติว่าเราจะวาง pattern ไว้อยู่สามนัดนะครับสามนัดแรกคือเราจะเอาให้โดนหัวใช่ไหมให้เราลองกดยิง ลากลากจังหวะที่หนึ่งเนี่ยคือลากเหมือน เอส วี ดี เลยนะครับ จังหวะที่หนึ่งลากเหมือน เอส วี ดี นะ ลากปุ๊บ จังหวะที่สองเนี่ยให้เราผ่อนนะครับสองจังหวะสุดท้ายเนี่ยจังหวะที่สองเนี่ยผ่อน แล้วก็จังหวะที่สามเนี่ยก็พอๆกับจังหวะที่สองนะครับพูดง่ายๆคือลากให้สุดจังหวะแรกแล้วก็ผ่อนจังหวะที่สองจังหวะที่สามนะครับในการยิง เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับสำหรับปืน auto นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่อัตราการลั่นของแต่ละ skin ปืนด้วยนะครับอย่างผมเนี่ยอัตราการลั่นเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่า pattern ในตอนแรกเนี่ยมันจะ pattern เหมือน เอส วี ดี หมดเลยนะครับก็คือจังหวะแรกเนี่ยคือจังหวะที่ต้องดึงสุดนะครับแล้วก็ค่อยๆผ่อนไปในจังหวะที่สองจังหวะที่สามนะครับเราจะยิงหัวศัตรูให้ตายในสามนัดแรกนะครับถ้าเกินนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ากระสุนเนี่ยมันจะลั่นไม่ตรงเนาะพยายามยิงให้ศัตรูตายในสามนัดแรกเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู pattern ของผมกันนะครับจังหวะนะครับยิงลั่นขึ้นไปปุ๊บจังหวะที่สองจังหวะที่สามค่อยๆผ่อนนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับลองฝึกขั้นตอนนี้สัก สองถึงสาม นาทีก็ได้นะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่สนามรบกันนะครับขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนยิงยังไงก็ได้สามนัดเนี่ยเอาให้ได้เข้าหัวหนึ่งเม็ดพอนะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยเอาให้ first shot เนี่ยเข้าหัวเม็ดแรกก็ดีเหมือนกันนะครับเหตุผลที่ผมให้ฝึก เอส วี ดี มาก่อนก็คือการที่เราฝึก เอส วี ดี มาก่อนเนี่ยนัดแรกเนี่ยมันมีแค่นัดเดียวนะครับสำหรับ เอส วี ดี มันจะยิงปุ๊บมันจะเข้าหัวแน่นอนนะครับหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เข้าหัวเข้าตัวเลยเพราะว่ามันมีแค่นัดเดียวเนาะส่วนเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ยมันเวลายิงเนี่ยมันเป็นปืน auto นะครับอาจจะไม่ได้เข้าหัวเม็ดแรกอาจจะเข้าหัวเม็ดที่สองหรือเม็ดที่สามก็ได้นะครับอันนั้นคือเหตุผลให้ฝึก เอส วี ดี มานะครับสำหรับใครที่ฝึก เอส วี ดี ไม่ผ่านเนี่ยขั้นตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นตอนพื้นฐานในการยิงหัวนะครับอาจจะไม่ได้เข้า first shot อาจจะเข้าเป็นเม็ดที่สองเม็ดที่สามนะครับประมาณนั้นส่วน pattern การลากเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับอันแรกนั้นลากให้สุดนะครับเราก็ผ่อนสองผ่อนสามนะครับพูดง่ายๆคือดันยาวหนึ่งจังหวะแล้วก็ดันนิดนึงดันนิดนึงจังหวะที่สองจังหวะที่สามนะครับประมาณนั้นเนาะเห็น pattern ของผมไหมครับก็จะประมาณเท่าเดิมตลอดเลยนะ pattern เนี่ยอยู่ที่การฝึกฝนนะครับถ้าเราจะทำได้แบบเหมือนเดิมตลอดซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยเราก็ต้องฝึกซ้ำไปซ้ำมานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวจะมีขั้นตอน advance มากกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนช่วงท้ายคลิปนะครับว่าสำหรับคนที่แบบเล่นโปรโปเนี่ยอาจจะมีการยิงหัวติดทุกนัดเลยหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดคือติดทุกนัดเลยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ฝึก เอส วี ดี ไม่ผ่านขั้นตอนนี้ก็ยังสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ฝึก เอส วี ดี ไม่ผ่านเนี่ยขั้นตอนหน้าเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่าทำไม่ได้นะ ต้องกลับไปฝึก เอส วี ดี ให้ผ่านก่อนนะครับ ถึงจะมาทำขั้นตอนหน้าได้นะ จะเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยยิง pattern เดียวกันตลอดเลย แต่ว่าผมไม่ได้ยิง first shot มากนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะ เพราะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นการฝึกยังไงก็ได้ ยิงยังไงก็ได้ให้สามนัดเข้าหัวนัดหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่สามกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยยิงอย่างกับโปรเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ขั้นตอนนี้เนี่ย pattern นั้นอันแรกนะครับเหมือน เอส วี ดี เลย ส่วนอันที่สอง อันที่สามนะครับให้เราเพิ่มความแรงจากอันเก่ามาสักสองเท่าก็ได้นะครับ ตอนแรกอันที่สองที่สามเนี่ยจังหวะเราผ่อนลงมา ให้เราเพิ่มกลับไปเป็นสองเท่านะครับ ประมาณนั้นเนาะสำหรับการยิงหัวทุกเม็ดนะครับสำหรับขั้นตอนนี้อ่ะเดี๋ยวลองดู pattern ของผมกันนะครับ จังหวะแรกยิงขึ้นไปเหมือน เอส วี ดี เลยขึ้นฟ้าไปนะครับเกือบขึ้นฟ้าประมาณนั้นเนาะจากนั้นเนี่ยก็ผ่อนสองผ่อนสามแต่ว่าไม่เยอะเท่าจังหวะพื้นฐานนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าขั้นตอนก่อนหน้านี้เนี่ยจังหวะสองจังหวะสามเนี่ยผมจะ ไม่ค่อยดันขึ้นเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะขึ้นฟ้าเหมือนกันนะ ขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ติดขึ้นมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าอาจจะขึ้นฟ้าก็ได้เนาะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความชำนาญนิดนึง ไม่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งฝึกนะครับ ให้เราทำขั้นตอนที่สองจนแบบคุ้นชินก่อน แล้วก็ค่อยมาทำขั้นตอนที่สามก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขั้นแรกเนี่ยให้ยิงเหมือน เอส วี ดี เลยนะครับ ยิงให้เข้าหัว first shot นะครับ นัดหนึ่ง ส่วนนัดที่สองนัดที่สามเนี่ยก็ดันให้มากกว่าอันเดิมสองเท่านะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนล้วนๆเลยนะ ไม่มีอะไรมากสำหรับขั้นตอนนี้ครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยใครที่ทำ เอส วี ดี ไม่ผ่านเนี่ยให้กลับไปย้อนฝึก เอส วี ดี ให้ผ่านก่อนนะครับ ถึงจะมาทำขั้นตอนนี้ได้นะครับ pattern แรก เอส วี ดี pattern ที่สอง pattern ที่สามเนี่ยก็เพิ่มกว่าเดิมสองเท่าประมาณนั้นนะครับใครที่ทำได้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน